แล้วมันต่างจากเจ้าอื่นที่อยู่ในตลาดยังไงคะ
มันต่างจากคนอื่นตรงที่ว่าเราเป็นต้นน้ำเลยค่ะ ราคาเราก็จะหาได้จากต้นน้ำเลย
ทุนห้าล้านบาทชำระเต็มไหมครับ
ชำระเต็มค่ะ
แล้วตอนนี้ก็มีทุนหมุนเวียนเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เงินทุนหมุนเวียนอยู่ที่ล้านกว่าบาทที่เหลือจะเป็นทรัพย์สินค่ะตู้แช่รถห้องเย็นค่ะเครื่องจักรค่ะแล้วก็พวกอุปกรณ์สำนักงานต่างๆ
เป็นทรัพย์สินค่ะ
แล้วกำไรบรรทัดสุดท้ายครับอยู่เท่าไหร่นะครับค่าใช้จ่ายต่างๆ
เหลือสิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ shark
แนวโน้มธุรกิจมองยังไงครับ
แนวโน้มธุรกิจจริงๆเป้าหมายเราเนี่ยถ้าขยายเต็ม capacity ได้ถึงสองร้อยล้านบาทค่ะ
ซึ่งคิดว่าทำได้ในเวลา สี่ห้า ปีไหมครับ
ห้าปีค่ะสบายค่ะ
เวลาขายไปที่ร้านค้าเนี่ยต้องมีเครดิตกับเขาไหมคะหรือว่าเก็บเป็นเงินสด
จริงๆรายเล็กเก็บเงินสดค่ะแต่ถ้าเป็นรายใหญ่ค่ะคู่ค้ารายใหญ่จะเป็นเครดิตค่ะจะมี contract เครดิตที่ยาวที่สุดค่ะถ้าเป็น modern trade ก็หกสิบวัน
ตอบคำถามคล่องแคล่วครับธุรกิจก็ดูเข้าใจง่ายดีครับตัวเลขก็ก็ไปได้ดีครับเปิดมานะครับที่ขอมาคือสิบล้านบาท ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับงั้นก็จะขอสิบล้านบาท สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปก่อนเลยครับ
เสนอสิบล้านเหมือนกันแต่ว่าขอ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เครือข่ายใน network ที่ตุ๊กมีเนี่ยตุ๊กจะช่วยเรื่องตลาดต่างจังหวัดในการที่จะขยายร้านหรือดูแลลูกค้าที่ต่างจังหวัดต่อได้